เช็ค 8 สัญญาณโอมิครอน มากกว่าครึ่งไม่แสดงอาการ รีบสังเกตตัวเองด่วน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในประเทศไทยตอนนี้ เริ่มกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่ง หลังจากช่วงหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอน ที่กำลังลุกลามอย่างหนักในหลายจังหวัด จนทำให้พาประเทศไทยเข้าสู่การระบาดระลอกที่ 5 แล้ว ล่าสุดวันที่ 9 มกราคม กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับอาการของโอมิครอน ผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนมากกว่าครึ่ง ไม่มีอาการ โดยในผู้ป่วยติดเชื้อ 100 รายนั้น ไม่มีอาการ 59 ราย ส่วนที่มีอาการอยู่ที่ 41 ราย ซึ่งอาการที่พบบ่อยมากที่สุดคือ ไอ 54% เจ็บคอ 37% มีไข้ 29% ปวดกล้ามเนื้อ 15% มีน้ำมูก 12% ปวดศีรษะ 10% หายใจลำบาก 5% ได้กลิ่นลดลง 2% ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ